อ่าเดี๋ยวเรามา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สเป็นเครื่องที่สองที่ลูกค้าสั่งครับ เราก็จะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะเดี๋ยวมาให้ดูความเรียบร้อยโดยรอบ ของเครื่องก่อนจัดส่งก่อน แล้วก็จะเช็คระบบมอเตอร์กับหัวแก๊สครับ โอเค มาดูการทำงานครับ ระบบไฟบ้าน แบตเตอรี่ครับ หัวเตาแก๊ส ช่องอากาศ ปิด โอเค ช่องอากาศ เปิดสุด โอเคครับ